ฮัลโหล ปอกลับมาอีกแล้ว วันนี้มาพร้อมกับ อะไรจะเดือดขนาดนี้ ร้านจิ้มจุ่ม ร้านจิ้มจุ่ม ร้านจิ้มจุ่มให้ผักแค่นี้เหรอ นี่แหละ จิ้มจุ่มรวม ที่เด็ด ที่ดัง เด็ดหรือยัง ดังหรือยังไม่รู้ แต่น้ำจิ้มเขาก็มี2แบบแบบเนี้ย ไอ้สีดำๆเนี่ยเด็ด อันเนี้ยเหมือนซุกี้อ่ะ อันนี้เหมือนน้ำจิ้มซุกี้
ปกติใส่ผักก่อน
อันนี้ก็รอเดือดแป๊บหนึ่ง
เปล่า
นะ ก็จัดแจงไป ลุยไปเลย ผสมผสมกันเข้าไปก็เดี๋ยวดีเอง
แล้วก็
ร้านนี้อยู่ตรงมอเตอร์เวย์ขาเข้าบางแสนอยู่ฝั่งซ้ายมือ พอเข้าจากถนนข้าวหลาม จากมอเตอร์เวย์ถนนข้าวหลามเข้ามาก็ประมาณ 1 กิโลอยู่ซ้ายมือชื่อร้านกุ๊กลาบอุบลจิ้มจุ่มนะคะ คนจอดกันเยอะแยะมากมายริมถนน นี่เสร็จสับก็รออ้าว ยังไม่เดือด ยังไม่เดือดกินอะไรดี อ้าว กินอย่างอื่นก่อน นอกจากจิ้มจุ่มเขาก็มี นี่ ตำปลาร้า เห็นแล้วน้ำลายไหล แต่เผ็ดมากนะ ใครกินไม่เผ็ดบอกเขาบอกพริก2เม็ดพอ อันนี้ยำคอหมูย่างก็หวานหวานมันๆ มีถั่วนิดหน่อย อันนี้ตับหวานก็กรึบๆดีนะ ส่วนนี้เนื้อย่าง ต้องเตรียมฟันมาด้วยนะ จิ้มเข้าไปก็มาใช้เวลานิดนึง เดือดแล้ว ก็ฟาดเข้าไปเลยสิ หนาวๆแบบนี้ก็นึกอยากจะกินจิ้มจุ่ม จริงๆก็ไม่หนาวนะ บอกเลยไม่หนาว ปีนี้ไม่หนาว วันนี้เดือนธันวาเข้าไปแล้ว น้ำจิ้มก็ต้องเป็นน้ำจิ้มเนี้ยแหละ ชอบน้ำจิ้มนี้ แต่ใครชอบติดหวานหน่อยก็เป็นน้ำจิ้มอีกอันนึง อ้าว นี่ พนักงานต้อนรับเขามาดู และอยู่ เขาก็ยิ้มหวานอยู่ โอ้ ให้ทิปเขาไม่ได้หรอก ไม่มีเมนูเขา นะ หมดแล้ว หมดทุกเมนูไม่เหลือแม้แต่
ส่วน
อย่างเดียว แต่ว่า อ๋อ มีส้มตำอันนี้เผ็ดไม่ไหว
กระจายนะครับ
กินไม่ไหวตอนนี้ ถ้าตอนเย็นกินเผ็ดได้ ไม่มากเท่าไหร่ได้แค่นี้ ใครอยากมาลองก็มาลองกันได้นะคะ ตามพิกัดที่บอก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ